เครื่องรางของขลัง มีชาวพุทธจำนวนไม่น้อย ในเมืองไทยที่นิยมเครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลต่างๆแต่ว่าหลวงพ่อไม่เคยส่งเสริมท่านกลับเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีโทษมากกว่ามีคุณสำหรับผู้ไม่มีปัญญา เพราะว่าการครอบครองเครื่องรางของขลัง มักจะทำให้เจ้าของประมาท ไม่เชื่อกรรมไม่ระวังกายวาจาใจ โดยถือว่า อย่างไรเสียของศักดิ์สิทธิ์ของตนคงคุ้มครองป้องกันอันตรายได้ หลงเข้าใจผิดคิดว่าความดีอยู่นอกตัวของเรา หลวงพ่อไม่ปฏิเสธเครื่องรางของขลัง หากปฏิเสธการเทิดทูนบูชาสิ่งเหล่านี้ สูงกว่าพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่ พึ่งอันแท้จริง และที่สำคัญการหลงไหลในสิ่งเหล่านี้เป็นข้าศึกต่อการเจริญธรรม ฉะนั้น ถ้าญาติโยมมาขอของดีจากหลวงพ่อ ท่านจะตอบว่า อาตมาไม่มีของดีอะไร จะมีก็ของดียิ่งกว่าของดีทั้งหลาย นั่นคือธรรม ผู้ปฏิบัติตามธรรมแล้วสามารถคุ้มครองตัวเองได้ แต่บางคนถึงจะยอมรับเหตุผลของหลวงพ่อก็จริง แต่ก็ยังศรัทธาในธรรมน้อย จึงไม่ยอมเลิกการลบเร้า และในที่สุดด้วยความเมตตา ท่านอาจจะให้อะไรเล็กๆน้อยๆไว้ เหมือนพ่อให้ขนมแก่เด็กอย่างนั้น เช่นในสมัยหนึ่ง พวกทหารชอบมาขอเส้นผมของท่านที่ปรงออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อไม่อนุญาตให้โยมทำก็คือเหรียญ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมในแวดวงชาวพุทธ มานานแล้ว และในครั้งหนึ่งมีผู้จัดทำเหรียญหลวงพ่อโดยไม่ขออนุญาต พอทำเสร็จแล้วจึงเอามาถวายหลวงพ่อ เมื่อไม่อาจยับยั้งได้ในครั้งนั้น ท่านก็รับไปแจกลูกศิษย์ใกล้ชิด แต่ต่อมาท่านก็พิจารณาเห็นโทษ จึงห้ามอย่างเด็ดขาด เพราะท่านไม่ต้องการให้ญาติโยมยึดติดในสิ่งเหล่านี้ และท่านทราบด้วยว่าเหรียญมักจะกลายเป็นสินค้า มีการซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือแม้กระทั่งแย่งชิง หรือปล้นกัน เพื่อจะได้เหรียญที่เขาถือกันว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์จริงๆซึ่งแทนที่จะบรรเทาความทุกข์ความวุ่นวายของฆราวาส กลับทำให้เกิดความเดือดร้อนมากกว่า ลูกศิษย์หลวงพ่อรูปหนึ่งอธิบายเหตุผลเพิ่มเติม เหตุผลอีกประการหนึ่งที่คณะสงฆ์เสนอไว้ก็คือ เมื่อเราตกลงว่าจะอนุญาตให้ทำได้แล้ว ทางโรงพิมพ์ก็ปั๊ม เขาจะต้องกักตุนไว้ส่วนหนึ่งอย่างแน่นอนเพราะมันเป็นอาชีพของเขาโดยตรง ที่เขาจะต้องทำอย่างนั้น อย่างเราไปสั่ง10,000 เหรียญอย่างนี้ เขาก็จะต้องทำเผื่อไว้อย่างน้อย500 เหรียญ หรือ1,000 เหรียญ แล้วเขาก็จะเก็บเอาไว้ประมาณสัก10 ปี ถ้าเหรียญนี้ดังออกมาเขาก็จะ เอาชุดที่เขาเก็บไว้ออกมาขาย ถ้าไม่ดังเขาก็ละลายทำเหรียญใหม่ คือเขาไม่ขาดทุนเพราะฉะนั้น จึงไม่ให้มีการทำเหรียญ โดยหลวงพ่อพยายามหาทางปฏิบัติที่นุ่มนวลให้ได้ทุกครั้งที่ มีผู้มาขออนุญาตทำเหรียญของท่าน อย่างเช่นคราวหนึ่ง มีคนกลุ่มหนึ่งมาขอสร้างเหรียญของท่าน โดยมีความเห็นและข้อเสนอว่า ประชาชนทั้งหลายมีความเคารพเลื่อมใสท่านมาก ต่างคนต่างอยากได้ของที่ระลึก บูชาไว้กราบไหว้อยู่กับเนื้อกับตัว ถ้าท่านอนุญาตให้ทำก็จะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง รวมความแล้วทุกคนมีเจตนาเป็นกุศล แม้ว่าการกระทำเช่นนั้นมิใช่เป็นแนวทางของท่าน อุดมคติของท่านก็คือ การให้ข้อธรรมปฏิบัติ เพื่อความดับทุกข์แก่คนทั้งหลาย อันเป็นจุดหมายที่ถูกต้องของพุทธบริษัทที่แท้จริง แต่บรรดาผู้ใหญ่คนสำคัญในกลุ่มนั้น ก็มีเหตุผลและข้อเสนออันเดียวกัน หลายคนคิดว่าครั้งนี้ คงจะปฏิเสธไม่ได้ จึงต้องขออนุญาตให้เขาทำแน่ แต่หลวงพ่อก็บอกกับโยมคนนั้นว่า ต้องให้คณะสงฆ์ยินยอมอนุญาต ขอนำเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมสงฆ์ก่อน พอถึงวันอุโบสถ จะเป็นวันวิสาขะหรือวันมาฆะ หลวงพ่อก็นำเรื่องนี้เข้าปรึกษาในที่ประชุมสงฆ์ ท่านได้ชี้แจงเหตุผลว่า เมื่อทำไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันจะเสียหาย มันจะไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้ ให้คณะสงฆ์พิจารณายกข้อดีข้อเสีย ทีนี้ก็มีแต่ ผู้ยกข้อเสีย ไม่มีผู้ยกข้อดี ผลที่สุดลงมติ ไม่ให้มีใครทำท่านก็ไปแจ้งแก่โยมคนนั้นว่า คณะสงฆ์ไม่อนุญาต ซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นทางออกที่สวยงามที่สุดของท่าน อย่างไรก็ตามเหรียญหลวงพ่อก็อุตส่าห์มีออกมาจนได้ โดยที่ครั้งหนึ่งคณะข้าราชการที่อำเภอคำชะอีกลุ่มหนึ่งจัดทำเหรียญเพื่อหาทุนสร้างเจดีย์ที่คำชะอี ก็มาปรึกษาหลวงพ่อว่า จะขอทำเหรียญ หลวงพ่อก็บอกให้ทำเป็นรูปพระธาตุพนม พอทำจริงๆเขาก็เอารูปพระธาตุพนมไว้ด้านหลัง เอารูปของหลวงพ่อไว้ด้านหน้า พอเอามาให้หลวงพ่อปลุกเสก ท่านเลยยึดไว้เลย ตั้งหลายหมื่นเหรียญให้พระอาจารย์เหลี่ยมเอาไปไว้ใต้โบสถ์ท่านบอกว่า คณะสงฆ์ไม่เห็นชอบด้วย แต่เหรียญที่เขาทำมาก็นำมาแจกกันเองก่อนบ้าง โดยหลวงพ่อไม่ได้ปลุกเสก แต่เพื่อเป็นการรักษาน้ำใจเขาหน่อยที่อุตส่าห์ทำเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงมามากมายก็เลยให้แจกข้าราชการที่มาด้วยกันบ้าง หนังสือพิมพ์จึงเอาไปลงข่าวว่า ไหนใครว่าหลวงพ่อชาไม่ทำเหรียญ นี่ไงรุ่นแรก เรื่องก็เลยฮือฮากันไปพักหนึ่ง แท้ที่จริงไม่ใช่หลวงพ่อทำเหรียญ แต่เป็นการแก้ปัญหาอย่างนิ่มนวลของท่านซึ่งทุกฝ่ายรับได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ที่แสดงให้เห็นปัญญาหลวงพ่อที่สอดคล้องกับคำพังเพยที่ว่า บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่นแต่เอาปลามากินได้ แต่บางกรณีก็น่าเห็นใจญาติโยมเหมือนกัน เพราะพระสงฆ์องค์เจ้าบางท่านก็ส่งเสริมและเป็นผู้นำญาติโยมในเรื่องเหล่านี้เสียเอง อย่างเช่นเรื่องการปลุกเสก ครั้งหนึ่งมีพระเถระที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งมาจากกรุงเทพ มีญาติโยมมาด้วยประมาณ10 คน พอมาถึงวัดหนองป่าพง ก็ถามหาหลวงพ่อ เมื่อพบแล้วก็เรียนหลวงพ่อว่า ผมและญาติโยมจะนำพระพุทธรูปองค์หนึ่งไปประดิษฐานที่วัด ขณะนี้ทำแท่นตั้งพระประธานเสร็จแล้ว คงเหลือแต่จะนำแผ่นทองคำ500 แผ่นไปเท่านั้น แผ่นทองคำเหล่านี้ ผ่านการลงยันการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศมาแล้วหลายรูป ก็ยังเหลือแต่หลวงพ่ออีกรูปหนึ่งเท่านั้น ก็จะเสร็จเรียบร้อย จึงขอความเมตตาจากหลวงพ่อด้วย กรุณาลงยันไว้บนแผ่นทองคำและปลุกเสกให้ด้วยครับ หลวงพ่อฟังแล้วก็เบี่ยงตัวออกไปข้างๆมองไป ในแนวป่าไม้ข้างนอก ตอบว่า ผมไม่เคยทำอย่างนั้น ขอให้ท่านเจ้าคุณ ไปหาผู้ที่ชำนาญ การด้านนี้โดยตรงเถิด เมื่อเจ้าคุณได้ฟังคำตอบนี้แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวา ด้วยความเก้อเขิน และก็ชวนญาติโยมกราบลาหลวงพ่อออกจากวัดไป ครั้นเมื่อคณะกลับไปแล้วหลวงพ่อก็พูดว่า ขนาดพระเถระ พระเจ้าคุณ ยังเป็นถึงขนาดนี้ แล้วพระใหม่พระน้อยญาติโยม ก็คงไม่ต้องพูดถึง ไม่รู้ว่าใครเป็นที่พึ่งให้แก่ใครกันบ้าง ไม่รู้จะพากันหลงไปถึงไหน รดน้ำมนต์แห้งครั้งหนึ่งหลวงพ่อปรารภเรื่องน้ำมนต์กับญาติโยมว่า เมื่อมีคนมาขอน้ำมนต์อาตมาห้ามแล้วห้ามอีก ห้ามมาหลายสิบปีแล้วแต่เขาไม่ยอมเชื่อฟังห้ามไม่ได้ น้ำมนต์นั้นมีความจริงก็คือน้ำธรรมดานี่เอง แต่คนเราติดกันเหลือเกินพากันหลงงมงายไปหมด แต่เมื่อมีคนมาอ้อนวอนขอน้ำมนต์ บางครั้งหลวงพ่อขัดไม่ได้ แต่ท่านก็ไม่ทำพิธีรีตองอะไรเป็นพิเศษ เอาน้ำธรรมดานั่นแหละรด ให้ เพื่อทำให้เขาสบายใจ เหมือนเป็นวิธีให้พรอีกแบบหนึ่งกลายเป็นเรื่องประเพณีหรือวัฒนธรรมมากกว่าอย่างอื่น วันหนึ่งมีชายคนหนึ่งมากราบนมัสการหลวงพ่อ ตอนจะกลับเขาก็คลานเข้าไปหมอบอยู่แทบเท้าท่าน และขอให้ท่านรดน้ำมนต์ให้ สักครู่หนึ่งหลวงพ่อจึงพูดออกมาว่า วันนี้ไม่ได้ต้มน้ำร้อน แล้วท่านสอนอีกว่า คนที่มาขอน้ำมนต์เราคิดว่า ทีนี้ ต้องเอาน้ำร้อนเดือดๆรดให้ คนกิเลสหนาทั้งนั้น ให้มันหนังพองไปเลย ต้องสอนกันเจ็บๆบ้าง เราบอกให้ภาวนาก็ไม่เอา ชอบเอาแต่น้ำมนต์ขอรดน้ำมนต์ เพื่อจะได้ช่วยขจัดปัดเป่าผ่อนคลายอย่างนั้นอย่างนี้ ที่ให้ไปนั้น เราให้ไปตามประสีประสาอย่างนั้นเอง ทีนี้มาใหม่ จะเอาน้ำร้อนรดให้ คนมันยังเป็นเด็กก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น น้ำมนต์จะช่วยอะไรใครได้ ถ้าได้ดังใจก็หัวเราะ ถ้าไม่ได้ดังใจก็ร้องไห้ มันเป็นอย่างนั้นกันทุกคน ดังนั้นคนส่วนมากในโลกจึงมีแต่คนโง่ ผู้มีปัญญาก็มักจะ มาหาทางพ้นทุกข์ แสวงหาทางปฏิบัติให้เกิดปัญญาจริงๆ รู้ธรรมะ มีธรรมะอยู่ในใจ เขาก็เป็นคนสงบ สอนตัวเองได้ทุกเวลา มันก็สบายเท่านั้น ไม่ต้องหัวเราะ ไม่ต้องร้องไห้ บางครั้งเมื่อมีคนรู้มาเยี่ยมหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เป็นผู้ฟังไม่ต้องเทศ ครั้งหนึ่งมีนายทหารคนหนึ่งไปตรวจราชการอยู่ที่อุบล กับลูกน้อง 4-5 คน ก็ได้แวะไปกราบหลวงพ่อ เมื่อไปถึงก็พูดธรรมะให้หลวงพ่อฟัง เรื่องนั้นเรื่องนี้มากมาย ก็ล้วนแต่มีอยู่ในตำราทั้งสิ้น ตอนหนึ่งเขาพูดกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ตอนผมเป็นนายทหารหนุ่ม ผมออกไปล่ากระทิงในป่า ผมยิงโป้งโป้งไป กระทิงตัวนั้นกระโดดมาขวิดผมเกือบถูก แม้มันร้ายเหลือเกิน หลวงพ่อก็บอกว่า คนแหละ ยิ่งร้ายกว่ากระทิง นายทหารอ้าวทำไมล่ะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่า ก็กระทิงมันอยู่ในป่า ยังไปตามล่ามันไปฆ่ามันจนตาย สัตว์มันก็รักชีวิต มันก็ต้องต่อสู้เพื่อป้องกันชีวิต แต่มันสู้เราไม่ได้ นั่น คุณมันจึงร้ายยิ่งกว่ากระทิง คุยกันนานกว่า2 ชั่วโมง แต่หลวงพ่อก็ไม่ค่อยได้พูด โดยมากนายทหารจะพูดมากกว่า ในที่สุดก่อนที่เขาและลูกน้องจะกลับไป เขาก็พูดว่า หลวงพ่อครับ พวกผมจะลากลับแล้วล่ะครับ ขอรดน้ำมนต์หน่อย หลวงพ่อก็บอกว่ารดแล้ว นายทหารรดที่ไหนครับหลวงพ่อ ผมเป็นคนรับ ผมต้องรู้สิ หลวงพ่อก็บอกรดมาตั้ง2 ชั่วโมงแล้ว คุณยังไม่รู้สึกหรือ อุบาสิการัญจวนเล่าว่า ดิฉันเคยสังเกตว่า มีบางครั้งเหมือนกันที่หลวงพ่อไม่อยากขัดใจ เมื่อถูกอ้อนวอนรบเร้ามากๆ เช่นวันหนึ่งมีเจ้านายระดับหัวหน้ามาประมาณ10 กว่าคน มาถึงก็พยายามคะยั้นคะยอ ให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้ รดน้ำมนต์ให้หน่อยครับ หลวงพ่อ แม้ท่านจะปฏิเสธสักเท่าไหร่ ก็ไม่ยอม ผลสุดท้ายท่านขี้เกียจจะปฏิเสธ ท่านก็เลยบอกให้ไปเก็บกิ่งไม้มา เขาก็ไปเก็บ แล้วก็เอามาถวายท่าน หลวงพ่อก็บอกว่าเอาก้มหัวลง แล้วท่านก็เอากิ่งไม้แตะๆที่หัว โดยที่ไม่มีน้ำสักหยดเดียว และหลวงพ่อก็ยิ้ม ยิ้มในขณะที่เอากิ่งไม้แตะหัวคนนั้น แตะหัวคนนี้ พอพวกเขาเหล่านั้นลุกขึ้นมากราบหลวงพ่อ เอามือเสยหัวอย่างชื่นอกชื่นใจ ท่านก็ทำสักแต่ว่าทำ เพราะว่าท่านเหนื่อยที่จะบอกว่าไม่ไม่ แต่เขาก็ไม่ยอมหยุด แล้วก็ดื้ออยู่นั่นแหละ นี่แสดงให้เห็นว่าหลวงพ่อทำแต่สักแต่ว่าทำ ท่านไม่ฝืนโลก เหมือนอย่างที่ท่านพูดไว้ว่าสมมุติกับวิมุตติ อยู่ที่เดียวกัน วันคืนล่วงไป การเตือนสติผู้หลงประมาทเลินเล่อ เป็นทานอันประเสริฐที่พระจะต้องให้แก่สังคม ญาติโยมมาเยี่ยมหลวงพ่อ ท่านต้องคอยชี้ให้เขาเห็นว่าเขากำลังยึดมั่นถือมั่นอะไรอยู่ กำลังคิดผิดอย่างไรอยู่ วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ดูตัวเอง แก่ขนาดไหน อายุมากน้อยขนาดไหน เราทำผิดหรือเปล่าทำถูกหรือเปล่า เราคิดชอบแล้วหรือยังคิดผิดอยู่หรือเปล่าถ้าคิดผิดอยู่ ก็ให้พยายามละให้รีบปฏิบัติเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่นี้ พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญในปัจจุบันธรรม ทุกๆคนให้พากันตั้งอกตั้งใจพยายามไม่ใช่ ของเสียหายไม่ใช่ของยากลำบากอะไร สร้างจิตใจของเราให้ดีให้สบาย คนเรานี้ถ้าทิ้งความดีแล้ว มันก็ไม่เป็นคนดี มันไม่เกิดประโยชน์ พระพุทธเจ้าสอนพวกเราทั้งหลายอย่าให้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้มีความเห็นอกเห็นใจกันต่างคนก็จะมีอายุไม่ค่อยจะถึง100 ปีหรอกทุกวันนี้ เดี๋ยวก็จากกันไป พากันตรวจดูจิตใจของตัวเอง ให้พิจารณาปฐมวัย มัชฌิมวัยปัจฉิมวัย ปฐมวัยก็เบื้องแรก มัชฌิมวัยก็สร้างฐานะ ปัจฉิมวัยเบื้องปลายอายุ60กว่าไปหา70แล้ว มันเป็นเรื่องตาย ให้รู้ว่าอะไรควรทำ ควรละควรวาง ควรทำจิตของตัวเองให้มันสบายให้มันสงบระงับ อย่าให้มันทุกข์นี่คือคนผู้ฉลาดที่เกิดมาในโลกนี้ ฉะนั้นจงพากันตั้งอกตั้งใจให้สมกับที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์อย่าให้มันเสียทีทุกๆคน กระเป๋าหาย เหมือนกับญาติโยมทั้งหลายออกไปจากบ้านเป็นต้น แล้วกระเป๋าสตางค์มันหล่นอยู่ กลางทางโน่น ยังไม่ทันรู้จักพากันสบายอยู่ สบายเพราะยังไม่รู้จักสบายนี้เพื่ออะไร สบายเพื่อจะไม่สบายอีกต่อไป เมื่อต่อไปเราได้เห็นว่าเงินเสียไปแล้วจริงๆก็เกิดความไม่สบายใจขึ้น คือมันเกิดขึ้นมาเมื่อเรารู้จากต่อหน้าบาปบุญคุณโทษนี้เหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้รู้จัก ถ้ามันไม่รู้จักมันก็ไม่รู้จักผิดไม่รู้จักถูกไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่ว สายเกินไป คนโบราณบางคนเขาว่า เมื่อมันเจ็บไข้จวนลมหายใจจะขาด ให้ค่อยๆเข้าไปกระซิบที่ใกล้หูคนไข้ว่า พุทโธ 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 มันจะเอาอะไรพุทโธล่ะ คนที่ใกล้จะนอนในกองไฟอยู่จะรู้จักพุทโธอะไร ตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอายุรุ่นรุ่น ทำไมไม่เรียนพุทโธให้มันรู้ หายใจติดบ้างไม่ติดบ้าง แม่แม่พุทโธพุทโธ ว่าให้มันเหนื่อยทำไม อย่าไปว่าเลยมันหลายเรื่อง เอาได้แค่นั้นก็สบายแล้ว แรกพบ การพบหลวงพ่อครั้งแรกมีผลอย่างมากต่อจิตใจของผู้ที่ได้พบ จนที่สุดหัวเลี้ยวหัวต่อในชีวิตของญาติโยมทั้งหลาย ดังที่มีพระพุทธพจน์ว่า สมนานันจะทัสนังเอตมังคระมุตตมัง การพบหรือ การเยี่ยมเยือนสมณะเป็นมงคล สำหรับบางคน การพบหลวงพ่อก็เหมือนกับเป็นเหตุให้บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจสุกงอม หลังจากได้ฟังท่านเทศแล้ว สามารถเลิกความงมงายหรืออบายมุขได้เด็ดขาด และมอบตัวเป็นลูกศิษย์ บางคนฟังแล้วเกิดความรู้สึกแช่มชื่นเบิกบาน มีกำลังใจที่จะเริ่มศึกษา และปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังต่อไป แต่ความประทับใจของอีกหลายคนไม่ได้อยู่ที่คำพูดของหลวงพ่อเท่านั้น ความเมตตาอันเยือกเย็นของท่าน ที่ตัวเองได้สัมผัส แต่ก็มีบางคนเหมือนกันกราบหลวงพ่อแล้วก็กลับเฉยๆไม่มีความรู้สึกอะไร บางคนถึงกับโกรธท่านก็เคยอย่างเช่นเจ้านายคนหนึ่งมากราบหลวงพ่อ แล้วไม่ได้พบการต้อนรับอย่างคาดคิด จึงโกรธหลวงพ่อตั้งแต่นั้นจนทุกวันนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นความสำคัญของความพร้อมของจิตหรือว่าอินทรีย์ ถ้าภาชนะคว่ำเสียแล้ว ถ้าแสงอาทิตย์ก็เข้าไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับหลายๆคนไปกราบหลวงพ่อครั้งแรก ก็ประสบการณ์ที่เขาไม่มีวันลืม ประทับใจคำสอน หลวงตาเสยเป็นลูกศิษย์รูปหนึ่งซึ่งจับอกจับใจในคำสอนของหลวงพ่อมาตั้งแต่มากราบครั้งแรก จนกระทั่งรื้อบ้านช่องมาปลูกใกล้วัด เพื่อจะได้มาฟังเทศหลวงพ่อบ่อยๆถูกหลวงพ่อกล่อมหนักๆเข้าหลายปีในที่สุดก็บวชจนได้